เอาเลยครับ
ท่านครับวันนี้เดินทางมากับดีไอมาตรวจสอบอะไรยังไง
สิ่งหนึ่งก็คือ งานครั้งนี้เป็นงานบูรณาการของรัฐบาลนะ ที่ โดยเฉพาะในเรื่องการดูแลช่วยเหลือ แล้วก็ ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราท่านผู้ว่ากทมท่านเป็นหลักแล้วก็ให้ท่านรองผู้ว่ามาในการเข้าไป ดูแลผู้ที่ยังสูญหายอยู่ว่าจะต้องเร่งดำเนินการแล้วก็เราก็ยังมีความหวังว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตต้องทำตามขั้นตอนซึ่งในขั้นตอนนี้ เราก็ให้ทางกทมเป็นเอกภาพในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแล้วกันนะฮะกฎหมายขณะนี้ก็มีตำรวจนครบาลเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูว่าความผิดทางอาญาที่เขาตั้งไว้เบื้องต้นประมาท และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นความผิดทางอาญา ซึ่งตำรวจก็ต้องทำงานอยู่ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมโดยกรมสอบสวนเนี่ย เราได้รับเรื่องเป็นคดีพิเศษไป2เรื่องเรื่องที่1การประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวที่เรียกว่าโนมินี เรื่องที่2เป็นเรื่องการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ เฉพาะในมาตรา7และมาตรา8ที่เกี่ยวกับเอกชนยังไม่ไปรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐเพราะถ้าไปถึงเจ้าที่รัฐเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะต้องให้ปปช.เป็นผู้สอบสวนอันนี้คือ โดยสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยสุดท้าย เราจะต้องได้พยานบุคคล พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญรวมถึงพยานเอกสารเนี่ย ก็คือ ที่เกิดเหตุจะมีความสำคัญ วันนี้ก็เพียงแต่ว่า มาดูว่า ระหว่างการทำงานที่รวบรวมหลักฐานต่างๆที่จะใช้พิสูจน์เนื่องจากในที่นี้มันจะมีสัญญาอยู่4สัญญาที่สำคัญ สัญญาที่1คือสัญญาการจ้างออกแบบ เพราะเรื่องนี้กรมโยธาไม่ได้เป็นผู้ออกแบบให้ เขาไปจ้างออกแบบนะฮะ ซึ่งสัญญาที่2สัญญาควบคุมงานนะ สัญญาที่3อาจจะมีก็คือสัญญาการเปลี่ยนแบบ นะ ส่วนสัญญาที่4คือสัญญาการก่อสร้าง ซึ่งในอันเนี้ย เราก็จะมีเป็น กิจการร่วมค้า ระหว่างอิตาเลียนไทยกับบริษัทไชน่า10เนี่ยนะกันนะฮะ แต่ใน3สัญญาข้างหน้าเนี่ย เรา ยังต้องรวบรวมข้อเท็จจริงเพราะเมื่อวานเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นทั้งส่วนของคดีพิเศษ และเป็นส่วนของเป็นเหตุประมาททำให้คนเสียชีวิตที่ตำรวจตั้งข้อหาไว้หรือไม่ นี่ก็จะภาพรวมๆวันนี้ก็จริงๆมาได้รับฟัง ก็พบว่าวันนี้ทางการบริหารและการเก็บวัตถุพยานต่างๆรวมทั้งการช่วยเหลือเนี่ยเราก็ทำ ในที่มีเอกภาพ กันค่อนข้างดีเพราะว่าที่เกิดเหตุต่างๆก็ ไม่ใช่กองพิสูจน์หลักฐานอย่างเดียวกองพิสูจน์หลักฐานเพียงหน่วยประสานงานเช่นเราจะมีกรมโยธาธิการเราจะมีสถาบันเหล็กกล้าเราจะมีสมอ.และเราจะมีหลายๆหน่วยที่จะเอา สิ่งต่างๆดังนั้นไป แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็ ทุกหน่วยก็คงจะทำเราก็คงจะต้องการรับฟังผู้เชี่ยวชาญวันนี้ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านมาทางออนไลน์เยอะนะฮะซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็โดยรวมๆส่วนรายละเอียดนั้นนะ ก็ขอให้ มีการรวบรวมหลักฐาน ก็ ให้กำลังใจทุกคนวันนี้ต้องให้กำลังใจเพราะตั้ง 18-19 วันแล้วทุกคนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนและนอนอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ เป็นเรื่องความเชื่อมั่น ในระบบราชการของประเทศ ใน ฐานะที่กระบวนการยุติธรรมจะต้องทำความจริงให้ปรากฏแล้วควรทำให้รวดเร็ว เหนือสิ่งอื่นใดเรามีผู้เสียชีวิต และสูญหายอีกจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องที่ เศร้าสลดโดยเฉพาะในเทศกาลฉลองวันสงกรานต์เราก็ยังเป็นความทุกข์ของประเทศนะครับก็ต้องขอบคุณทางกทม.ท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านเข้มแข็งมากก็อยู่ในนี้ตลอดนะครับ แต่คร่าวๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอไปดู
หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณสมเกียรติเข้ามาให้ถ้อยคำวันนี้ไปเรามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
วันนี้คนให้การเราต้องรับฟังทุกชนิด เขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนต้อง สืบสวนหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐานแต่รวบรวมแล้วจะต้องมาพิสูจน์ นะการพิสูจน์อย่าเราพิสูจน์ด้วยพยานแล้ววิทยาศาสตร์แล้วพอพิสูจน์แล้วเราว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จเราก็ พยานต่างๆก็อยากจะ เราจะรวบรวมทุกชนิดนะทั้งแล้วที่สำคัญก็คือ ต้องติดตาม ผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับ
ในเบื้องต้นเขาให้ภาคเศษอยู่ไหมฮะว่าไม่ได้มี วัตถุปลอมไปเซ็นอะไรเงี้ย
ก็เราก็ส่งตรวจพิสูจน์ ลายมือคือคำพูดก็ ถึงแม้เราจะเชื่อเขาเราก็ต้องพิสูจน์ซึ่งลายมือก็เป็นลายมือต้องใช้ลายมือในอดีตด้วยลายมือปัจจุบันด้วยแล้วก็ลายมือของกลางนะฮะ อันนี้เราจะมีหน่วยงานที่มาช่วยกันทำงานและทุกหน่วยงาน ก็จะเป็นอิสระเป็นวิชาการนะครับ
กี่วันครับท่านถึงจะรู้ผลครับ
ขั้นตอนการตรวจลายมือไม่ทราบแต่ว่าคงไม่เกินสักสัปดาห์2สัปดาห์นะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ท่านครับจากคดีนอมินีเนี่ยตอนนี้เราสามารถขยายไปยังคดีอื่นได้หรือยัง
ทำเรื่องนี้ก่อนทำเรื่องนี้ในเรื่องอื่นๆเนี่ย กระทรวงพาณิชย์ต้องตื่นตัวเพราะว่า กระทรวงพาณิชย์จะมีหน้าที่เรื่องโนมินีอยู่แล้วแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเข้าไปดูนะ
คำว่าตื่นตัวในที่นี้คือทางนั้นเขายังไม่ขยับลงมาดูอะไรเลยอย่างนี้เหรอครับ
เขาอาจจะขยับแล้วก็ได้นะว่ารัฐมนตรีเขาแถลงข่าว
ในส่วนที่สมอยื่นเรื่องของบริษัทจินเคอหยวนอันนี้ยังไม่ได้เป็นคดีพิเศษ
ส่งมาที่คดีพิเศษเขาส่งมาให้สืบสวนร่วมกันนะครับ
ในส่วนของดีไอมีผลปรากฏอะไรเบื้องต้นมีการทุจริตเกี่ยวกับการสร้างตึกนี้มาอย่างครับ
เท่าที่รับฟังเขาใช้ศักยภาพเต็มที่อยู่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีการออกหมายจับก็คงจะจับทันที
แสดงว่าน่าจะมีออกหมายจับใช่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนเพราะเขาเร่งทำอยู่ทำในวันสงกรานต์ตัวรองทิบดีที่เป็นหัวหน้าทิบดีก็ไม่ได้หยุดนะครับ
มันจะไม่ล่าช้าทำให้เกิดการหลบหนีไปครับท่าน
คนทำผิดเขาก็จะมีทางหลบหนีเราก็ต้องไม่ให้เขา หนีเราก็ต้องตามจับนะฮะโอเค
ท่านครับ
แต่เราต้องอยู่ ในมีหมายจับก่อน
ขอหนึ่งคำถามครับว่าถ้าคดีนี้เป็นคดีอาญาหมายความว่าครอบครัวผู้ที่สูญเสียอะไรต่างๆก็จะมีสิทธิ์ได้รับเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมด้วยไหม
ถ้า คดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเนี่ย ก็มีสิทธิ์ได้ตามพรบแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงการกล่าวหาว่าประมาท ก็เหมือนประมาทแล้วรถชนคนบาดเจ็บก็ได้รับการเยียวยาแต่นี้รอให้พิสูจน์ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่า ขณะนี้ไม่ใช่เราไปโทษ เดี๋ยวบริษัทจีนเขาจะนั่นเพราะว่าสัญญาการ จ้างออกแบบเนี่ย ยังไม่ปรากฏว่าบริษัทจีนมาเข้าใจไหมสัญญาการควบคุมงานตอนนี้ยังไม่ปรากฏบริษัทจีนนะฮะ สัญญาการเปลี่ยนแบบก็ยังไม่ปรากฏ เรายังไม่ได้เอกสารเราได้เฉพาะสัญญาการก่อสร้างที่มีบริษัทจีนและมีโนมินีอยู่ตรงนั้นคืออยากให้ความเป็นธรรมวันนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะฮะ
ท่านครับพอระบุคร่าวๆได้ไหมครับที่ดีไอจะออกหมายจับหรือหมายเรียก
อันนี้ ไม่เข้าไปแทรกแซงนะฮะแต่ว่าเพียงแต่อยากจะอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแล้วก็ ไม่ควรจะมีอคติแล้วก็ทำให้รวดเร็วและมีผู้เสียชีวิตจำนวนเยอะนะครับ
อือฮึ